กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Source Channel นะครับ ในครั้งนี้ผมจะนำเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับทีมฟาร์มเลเวล 90 บวกของ Event Christmas Rerun นะครับ โดยทีมฟาร์มนี้เป็นทีมฟาร์มแบบ 3 turn นะครับ เอาล่ะ มาดูกันเลยดีกว่าว่ามีปัจจัยอะไรได้บ้างครับ ตัวแรกนะครับอาติล่าค่อนข้างสำคัญมากนะครับ เพราะเราจะใช้ตัวเธอเป็นตัวปิดตัว damage ของตัวบอสเนาะ ตัวโฮกุของอาติล่าเป็นโฮกุเป้าเดี่ยวนะครับ แล้วก็บอสมันยืนอยู่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นเราจะใช้อาติล่าในการปิดนะครับ มาดูตัวที่2นะครับสำคัญมากครับอาราสมีความสามารถในการกำจัดศัตรูได้ดีมาก โดยการ nuke นะครับ แล้วก็เสียสละตัวอาราสไป มันทำให้แนวหลังถูกเลื่อนมาขึ้นมาข้างหน้า 1 ตัวนะครับ แล้วก็ตัว skill ที่สำคัญก็คือ skill 3 ถ้าอัพมาได้ก็ดีนะครับ มันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ทีนี้ CE ที่จะใช้กับอาราสจะใช้อะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าอาราสโฮกุแรงอยู่แล้วทีเดียวก็ตายหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดศัตรูแพ้ทาง มาดูตัวถัดมาคุโระนะครับคุโระเนี่ยเป็นตัวที่ทำ damage เป้าเดี่ยวได้รุนแรงนะครับ เนื่องจากตัว wave ที่ 2 มันเป็นสฟิงค์นะครับ เลือดหลักแสนเลย เพราะฉะนั้นผมจะใช้คุโระในการเคลียร์ skill ที่สำคัญก็คือ skill 3 อัพมาเต็มได้ก็ยิ่งดีนะครับ ส่วน skill 2 ก็มีผลในการเพิ่ม damage นะครับ ถ้าใคร damage ไม่ถึงก็ควรจะอัพ skill นี้ให้เต็มนะครับ มาถึงโฮกุ โฮกุเป็นโฮกุเป้าเดี่ยวนะครับ เนื่องจากตัวคุโระมี skill charge gauge นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราบวกกับตัว CE ที่มีผลในการ start gauge เริ่มต้นให้ มันก็จะทำให้ตัวคุโระโจมตีโฮกุได้ทันทีนะครับ มาดูปัจจัยอื่นๆ ปัจจัยอื่นๆก็คือตัวไหนก็ได้นะครับ ขอแค่ว่าเรามีค่าคอร์สพอก็เพียงพอนะครับ สังเกตว่าผมจะใส่ CE เพิ่มอัตราการ drop 2 อันเลยนะครับ และชุดเป็นจุดปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ กรณีที่เราไม่ได้อัพ skill อาติล่ามันจนเต็ม เราจำเป็นต้องใช้ชุดที่มีความสามารถในการชาร์จเกจนะครับ ซึ่งผมใช้ชุดนี้ก็ได้ หรือจะเปลี่ยนเป็นชุด ชาร์จเกจอยู่ไหนวะอันนี้ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้า damage เราไม่ถึงนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับสำหรับคนที่ยังมีตัว sup อยู่ก็สามารถใช้ชุดเปลี่ยนตัวเพื่อเปลี่ยนเอาตัว sup มา buff ให้อีกทีหนึ่งได้นะครับ เอาไว้กันเผื่อศัตรูไม่ตายนะครับ ถ้าจะถามว่าการตอน wave ไหนนะครับ ก็คือ wave สุดท้ายนี่แหละที่มันอาจจะมีปิ่มๆบ้าง เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าผมจะทำยังไงนะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นชุดนี้ก่อนเนาะ โอเค สตาร์ทนะครับ wave แรกเราจะใช้อารัสเคลียร์ wave ที่ 2 เราจะใช้คุโระในการเคลียร์ และ wave ที่ 3 ปิดด้วยอาติล่านะครับจำ pattern นี้ไว้ได้ดีๆนะครับ ส่วนใครที่มีสแวนที่แข็งแกร่งกว่านี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ มาถึงอย่างแรกเลยอย่างที่ผมบอกนะครับ ชาร์จเกตให้ตัวอารัส เนี่ยเห็นไหมว่าผมไม่ได้อัพมาเต็ม มันเลยได้แค่ 68 นะครับ ซึ่งถ้าผมอัพเต็มเนี่ยมันเต็ม100แล้ว ซึ่งมันประหยัด ทีนี้ผมไม่มี ผมจำเป็นต้องชาร์จเกตให้อารัสด้วยตัว skill ของตัว master เนาะ แล้วก็ โฮกุไปเลยนะครับ แบบไม่ต้อง buff แน่นอนว่าพวกนี้ตายเรียบนะครับ เห็นไหมว่ามันตายกันพร้อมกับ 3 ตัวเลย และ wave ที่ 2 จำไว้นะครับว่าเราจะใช้คุโระเพราะว่า wave ที่ 3 ผมลองคำนวณและคุโระผม damage ไม่ถึง เพราะฉะนั้น wave 3 ผมจะใช้อาติล่าแทน แน่นอนว่าชาร์จเกตนะครับ แล้วก็กด buff ไป ถ้ากลัวมันไม่ตายเราก็อาจจะ buff เพิ่มไปอีกนิดนึงก็ได้ แต่ buff art จะมีก็ไม่ได้ ไม่มีก็ได้นะครับ เพราะว่าผมลองแล้วว่าสามารถโจมตีศัตรูได้ตายอยู่แล้ว โอเค โจมตีด้วยโฮกุไปเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าไม่ใช่ตัว Arteria Caster ก็สามารถเปลี่ยนเป็น Waver ได้เนาะ ส่วนใครที่มีตัว support ที่ดีกว่าก็สามารถเปลี่ยนได้ตามอัธยาศัยเช่นเคย ทีนี้เราจะเห็นว่ามัน overkill เลยนะครับ ก็ 150,000 แต่ทีนี้มันไม่สามารถเคลียร์ตัวโมเดลที่เลือด 260,000 ได้นะครับ ตรงนี้ผมจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอาทิล่านะครับ ซึ่งแม้กระทั่งอาทิล่าของผมเอง ซึ่งอัพ skill ไม่ครบ มันจะมีบางครั้งที่ไม่ตายนะครับ ซึ่งก็ง่ายๆนะครับ ก็ตีปิดไป ซึ่งเหลือเลือดไม่เยอะหรอก สักนิดนึงนั่นแหละ พอ buff เสร็จ ผมใช้ buff ตัว master ที่บวก quick นะครับ แล้วก็ตัว buff ของตัวเองที่เพิ่ม damage ของโฮกุ แล้วก็ตัว buff master เนี่ย มันมีความสามารถในการเพิ่ม damage โฮกุด้วยเนาะ ก็โจมตีเลยนะครับ ถ้าใครอัพตัว skill มาเต็มมันจะตายพอดีนะครับ ส่วนใครที่อัพมาไม่เต็มอย่างผมเนี่ย มันจะเฉียดเฉียดนั่นแหละ บางครั้งมันก็ไม่ตาย แต่ว่าโดยส่วนใหญ่มันจะตายนะครับ ก็ราวๆ 80% นี่แหละที่จะตาย มาดูกันเลยว่าศัตรูตายนะครับ ออกมา 294,000 โอเค เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบทีมฟาร์มเลเวล 90 บวกของอีเวนต์คริสต์มาส Rerun นะครับ สำหรับครั้งหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็แนะนำว่ากดติดตามตัว channel นี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอจบการพูดถึงตัว ทีมสำหรับการฟาร์มไว้เพียงเท่านี้ละกัน เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ